สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิต USA นะคะ คลิปนี้ยังพูดถึงพี่ดอน Impossible อยู่นะคะ พอดีป้านิตไปเจออีกคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคลิปที่พี่ดอน Impossible ไม่ได้ส่งให้ป้านิตนะคะป้านิตไปเจอที่ช่อง YouTube ช่อง Taker Audio นะคะ ก็ไปเจอเพลงขอพรเทพพรหมที่บ้านกกอกนะคะ เป็นวิดีโอเกี่ยวกับพิธีอัญเชิญเทพพรหมมาสถิตที่ตลาดน้อยบ้านลุงพลนะคะ ซึ่งคลิปเพลงนี้วิดีโอนี้พี่ดอน Impossible ได้ร่วมแสดงด้วยนะคะ ซึ่งมียอดวิว 32,000 วิว 2,000 ครั้ง 32,000 ครั้งนะคะ ฝากดูคลิปนี้เพื่อให้กำลังใจกับพี่ดอน Impossible นะคะ เพื่อวันใดวันหนึ่งข้างหน้า พี่ดอนจะได้มีไฟฟ้าเข้าไปที่สวนยางแกนะคะ เพราะว่าแกอาศัยอยู่ที่นั่นไม่มีไฟฟ้านะคะ แล้วเมื่อวานเห็นว่าได้ไปซ้อมร้องเพลงอีกเพลงหนึ่งนะคะ ก็คือเพลงมักสาวภูไทยนะคะ ซึ่งนอกจากเราจะช่วยผลักดันพี่ดอน Impossible แล้วเนี่ยช่อง Taker Audio ยังมีสุดยอดของเพลงอีสานดนตรีอีสานเลยนะคะ มันคือเพราะจริงๆค่ะป้านิตเข้าไปดูหลายรอบแล้วนะคะ อนุรักษ์ดนตรีอีสานไว้ มีแต่เพลงเพราะๆจริงๆ เข้าไปดูนะคะเสียงโหวตเสียงพิณ เพราะมากป้านิต confirm ป้านิตไม่มีรูปป้านิตไม่มีคลิปนะคะ เพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์ของ Taker Audio เพราะฉะนั้น แฟนคลับของพี่ดอน พี่ Impossible เข้าไปติดตาม ผลงานเพลงที่ Taker Audio Channel นะคะ มีเพลงเพราะมากเลย ป้านิดชื่นชมจริงๆค่ะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆแค่นี้ไม่มีอะไรนะคะ แค่อยากจะ ฝากชื่นชมผลงานของ Taker Audio แล้วก็พี่ดอน Impossible แค่นั้นนะคะ ขอบคุณที่ รับชม สวัสดีค่ะ